อันนี้มา แกะกล่องแกะกล่อง ครับ กรรไกรคมมาก นี้คือ ไม้แคะหู ที่ใน Facebook ขายกันชุดละ199อันนี้59
จริงดิ
นะครับจริงดิ ในเฟซมันจะแบบว่าอ่ะทิ้งชื่ออะไรมาเลยเดี๋ยวส่งให้นั่นนะ199โอ้โอ้ลวงนะ เหมือนกันเดะ มี ไม้แคะโอ้ไม่ได้เรื่องว่ะ
พ่อไม่ใช่เพื่อนนิกเลย
ไม่คมอ่ะ เป็นแบบ ทู่ๆอีกแล้วอ่ะ
พ่อไม่ใช่เพื่อนนิกกี้แบบเป็นนิกกี้นิกกี้ต้องซื้อของแพง
นิกกี้ต้องซื้อของแพงนะ มันก็เหมือนกันนี่หว่าทำเป็นให้มาทำไมหลายอันวะอันนี้ก็หัวนี่ก็หัวเหมือนกัน ไอ้นี่ก็หัวเหมือนกันเอาสองอันนี้มารวมกันได้อันนี้ มีแปรงสำหรับปัดขี้หู <laughs> อันนี้เป็นแบบ
อันนี้ก็เหมือนกัน
ไม่เหมือนอันนี้เป็นแบบ
รวมกัน <laughs> นี้
นี่เป็นแบบสปริงดึงๆอันนี้
ซื้อทำไมหลายอัน
ในเฟซมีรีวิว แบบว่าล้วงเข้าไปแล้วดึงออกมาเป็นขี้หูแฉะๆเอ๊ะ
แหละ จริงเหรอมันหูขี้จ้าขนาดนั้นเหรอมันขี้โกงว่าบางทีมันก็ตัดต่ออ่ะพ่อ
ไม่รู้แต่ว่ามันดึงออกมาเป็น
เหมือนที่เขาราดน้ำผึ้งบนแพนเค้กเป็นน้ำมันเครื่อง
เหลืองแฉะมาเลย อันนี้ก็เป็นแบ
อันนี้ก็เป็นอันนี้รวมกับอันนี้แต่อันนี้
บแคะอีกแล้ว นะทำเป็นมามีหลายอัน
มีหูกี่หูเนี่ยมึงอ่ะ พี่เบิ้งมีกี่หูคะเนี่ย
อันนี้ถ้าจะ work หน่อย
ระวังนะเขาเป็นห่วงหูพ่อมากเลย
ครับขอบคุณครับ
ระวังไอ้คนหูหนวก
ดีใจไหมมีคนเป็นห่วง
สู้คัตตันบัดคลุกน้ำแบบเขาคงไม่ได้
มันไม่ออกขอเกาๆหน่อยมันแก้คัน
เดี๋ยวก็ออกอันนี้มันจะทำให้หูอักเสบ
ก็อย่าไปทำให้มันอักเสบที่เขี่ยเบาๆเอง นะ
แล้วมันก็จะสกปรกเพราะมึงจะไม่ล้างมัน
อย่างที่หนึ่ง จะบ่นให้คนดู YouTube ดูทำไมเนี่ย
ฮะ ฮะพ่อต้องตัดออก
ยังไม่เลิกอีก
ทำไมไม่บอกว่าถ่ายล่ะคะ
ชิ้น กล่องที่หนึ่งผ่านไป ก็บอกแล้วเอ๊ะ
บอกตอนไหนอะคะ
ไม่ตัดด้วยนะเอา เงียบไปเลย บอกไม่ตัดเงียบไปเลยอ่ะ กล่องที่สองแล้วกันนะครับ อย่าให้เสียเวลา นี่เป็นเครื่องมือหากินอันเมื่อกี้เป็นเครื่องมือ บรรเทาอาการคันหู ครับ จริงๆต้องแยกชแนลนะเนี่ย แต่ แกะไปก่อนแล้วกัน โอ้โห อ้าวดูกล่องนี้กล่องนี้มันจะไซส์ใหญ่นะครับ ไซส์ประมาณนี้ มันคือ
ที่แคะหู
อันใหญ่ <laughs> เครื่องแคะหู เสียบปลั๊กเนี่ย
สำหรับหูใหญ่
สำหรับหูใหญ่ หูใหญ่หูใหญ่ นี่ มันคือเครื่อง ซูวี อ่านยังไงเป็นซูวีวะ มันเป็นภาษาอะไร นะครับ นี่นะ แกะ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  เครื่องซูวีก็คือเครื่อง ควบคุมอุณหภูมิ น้ำมีหน้าที่ทำน้ำให้ร้อนแล้วก็คุมอุณหภูมิให้คงที่นะครับ เขาเอาไว้ทำอาหารนะ เนี่ยดูจากข้างกล่องเนี่ย เอาจุ่มในหม้อมันก็น้ำในหม้อก็จะมีอุณหภูมิคงที่นะครับเขาก็จะทำอุณหภูมิแบบ ไม่ได้ต้มนะบางคนจะบอกอ้าวทำไมไม่ต้มเขาไม่ได้ต้มนะครับเขาเรียก slow cooking ก็คือ ใช้ไฟอ่อนๆเดี๋ยวก็จะมีคนมาถามอีก มึงทำไมไม่เปิดแก๊สอ่อนๆ <laughs> นะเอาไม่เป็นไรนะครับ นี่มีคู่มือให้ด้วยสำหรับ ตัวเครื่องหน้าตาเป็นแบบนี้ แพ็กเกจมันเข้าท่าดีนะใส่กล่องโฟมกล่องมีโฟมมีอะไรมานะฮะ นะเป็นหน้าตาเป็นแท่งๆอย่างนี้ ถอดถุงออกมาก็จะได้หน้าตาแบบนี้ นี่มีขา เอาไว้หนีบนะครับเอาจุ่มลงไป ในภาชนะที่เราเตรียมแล้วก็ หนีบนะครับ ขาหนีบจะเป็นยางๆอยู่ด้านหนึ่งอีกด้านหนึ่ง ตรงนี้น่าจะสแตนเลส ส่องเข้าไปในรูนี่จะเห็นว่ามี ขดลวดความร้อนนะครับ มี ใบพัดอยู่ที่ก้นมัน นะ มีใบพัดอยู่ ด้านบนก็จะเป็น หน้าจอตัวรุ่นนี้รู้สึกจะเป็น จอสัมผัสนะ เป็นจอสัมผัส เดี๋ยวค่อยว่ากัน แกะกล่องอย่างเดียววันนี้ แกะอย่างเดียวมาอีกหนึ่งกล่อง นี้ก็ เข้าขายเครื่องมือทำมาหากิน มีซอง บับเบิ้ลหนึ่งชั้น และมีกล่องอยู่ข้างใน มีสาย USB สั้นๆเอาไว้ทำอะไรวะ กล่องประมาณนี้ เปิดไงวะ ข้างในก็เป็น หมอนโอ้โห เป็นบับเบิ้ลยักษ์เป็นหลอดๆแล้วมัน USB เล็กมันเอามาทำอะไรวะ นี่เป็น C clamp นี่เป็น มันติดกันมาไหมเนี่ย อ๋อโอเคไม่ต้องประกอบนะ มีหมอน ลมหนึ่งอัน นี่เป็น มาทั้งขาเลยนี่คือ โคมไฟ คนทำหน้างง โคมไฟนะครับโคมไฟ มีไฟ ก็มี เลนส์แว่นขยาย นะ <laughs> อะไร แกหัวเราะอะไร อ๋อ
มีความรู้สึกเหมือน ไปร้านหมอฟัน
ซีแคมก็เอาไว้ยึดติดโต๊ะเนี่ยเดี๋ยวอันนี้เดี๋ยวนี้เทสหน่อยนึง นะครับ สี่แคมหมุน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 ออกมา ก็เอาหนีบโต๊ะไป โอ้ โต๊ะหนาเว้ย ปั๊บ เข้าให้ มาแล้ว ก็เอานี่เสียบลงไป เห็นไหมเนี่ย ปึ๊บ ตรงไฟนี่ก็ปรับทิศทางได้นะครับ แน่ เอาไว้อย่างนี้ คือ ก็เอาไว้แบบว่า เขาเรียกอะไรอะ เฮ้ย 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 เอาไว้แบบงานช่างอะ งานซ่อมอะไรเงี้ย ก็เอาไว้ส่องนะครับ ส่องชิ้นงาน แล้วก็มีไฟแสงสว่างนะ อ่ะ ประมาณนี้ จบการแกะกล่องสำหรับวันนี้เพียงเท่านี้ เดี๋ยวซูวีดจะรีวิวอีกทีนะขอรับ ไปละ สวัสดี